มีใครรู้บ้างอันนี้เป็นเห็ดอะไร ทานได้ไหมมันขึ้น ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเรา เราคิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเห็ดที่ ที่เราเอามาล้างตรงนี้ เพราะว่าเราเห็ดเผาะมาล้างตรงนี้ แต่ในนี้มันเกิดขึ้นมาเนาะ แต่ไม่รู้จักว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะคะ ไม่ทราบจริงๆ มีใครทราบบ้างทานได้ไหม อยู่สนามหญ้าหน้าบ้านเรา ขึ้นสองสามดอก นี่สองดอกนะคะ ดอกอ้วนๆเลย แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก กำลังจะโผล่เนี่ยค่ะ เป็นเห็ดอะไรไม่ทราบเหมือนกัน ตื่นเต้นอะเหมือนเห็ดกินได้เลย กินได้หรือเปล่า แต่พื้นที่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยค่ะ เคยเอาเห็ดเผาะมาล้างเยอะเลย แต่มันไม่ได้เป็นเห็ดเผาะที่เกิดขึ้นมา มันเป็นเห็ดเนี่ยค่ะ เลยไม่รู้ว่ามันทานได้ไหม แต่ดอกมันสวยมากค่ะ ทุกคนมีใครรู้บ้าง ช่วยตอบหน่อยนะ เดี๋ยวเราสังเกตเผื่อเห็ดเผาะขึ้น เพราะว่าตรงนี้เราทิ้งเชื้อน่าจะมีเยอะเพราะว่าล้างดินตรงเนี้ยเห็ดเผาะ พอดีอากาศมันได้มันก็เลยขึ้นมั้ง นะนะสยามนี่หน้า สนามหน้าบ้านเลย สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ย นี่ดอกหนึ่งกำลังจะโผล่นะคะ อ้วนเหมือนกันอยู่ใต้ดินเลย นี่นี่อ้วนอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างล่าง แล้วนู่นก็อีกดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ยังอยู่ใต้ต้นหญ้าอยู่เลย ไม่น่าเชื่อตื่นเต้นเนาะกรุงเทพมันก็เกิดด้วย โอเค ใครทราบคอมเมนต์มานะคะ